เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเช้าที่เปลี่ยนชีวิตฉันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้นไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เช้าวันนั้นเริ่มต้นด้วยความเงียบที่ผิดปกติ อากาศเย็นเกินกว่าที่ควรจะเป็นในฤดูนี้ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านผ้าม่านที่ซีดจาง แต่ไม่ให้ความอบอุ่นเลย ฉันลืมตาขึ้นพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในอก เสียงนาฬิกาไม่ดัง ทั้งที่ควรจะปลุกฉัน พื้นห้องเย็นจัดเมื่อเท้าแตะลงไป กลิ่นอับบางอย่างลอยค้างอยู่ในอากาศ เหมือนกลิ่นฝนเก่าที่ไม่เคยแห้ง ฉันเดินไปที่หน้าต่างอย่างช้าๆ ถนนด้านล่างว่างเปล่า ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงคน แม้แต่นกก็ไม่ร้อง หัวใจเริ่มเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล ฉันมองเห็นเงาสะท้อนของตัวเองบนกระจก ใบหน้าซีด ดวงตาแดงก่ำ มีบางอย่างผิดปกติ โทรศัพท์บนโต๊ะไม่เปิดติด หน้าจอดำสนิท ฉันลองกดปุ่มซ้ำ แต่ไม่มีการตอบสนอง ความเงียบเริ่มกดทับความคิด เสียงลมหายใจของตัวเองดังเกินไป ทันใดนั้น มีเสียงเคาะเบาๆจากด้านหลังประตู ไม่ใช่เสียงเคาะปกติ เหมือนเล็บขูดกับไม้ ฉันหยุดหายใจชั่วขณะ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ช้าลง ใกล้ขึ้น มือฉันสั่นเมื่อเอื้อมไปจับลูกบิด ความเย็นแล่นผ่านฝ่ามือ ทั้งที่เป็นโลหะธรรมดา ก่อนที่ฉันจะหมุนลูกบิด กลิ่นนั้นกลับแรงขึ้น กลิ่นคุ้นเคย กลิ่นที่ฉันจำได้ดี เป็นกลิ่นเดียวกับเช้าวันนั้น เช้าที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล กลิ่นนั้นทำให้ความทรงจำที่ถูกฝังลึกค่อยๆตื่นขึ้น ภาพเช้าวันเก่าซ้อนทับกับเช้านี้อย่างช้าๆ ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่ง กลิ่นแบบนี้เคยอยู่ใกล้ตัวฉันมาก มันคือกลิ่นของเหงื่อเย็น ผสมกับกลิ่นเหล็กจางๆ ลมหายใจของฉันเริ่มสั้นลง ประตูยังคงปิดสนิท แต่เงาด้านล่างประตูเคลื่อนไหว เหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้น นิ่ง รอ พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ตเบาๆ ทั้งที่ฉันยังไม่ขยับ ความเงียบไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยแรงกดดัน ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว แล้วอีกก้าว หลังชนกับผนังเย็นเฉียบ ผิวหนังรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง เสียงเคาะหยุดลงกระทันหัน ความเงียบกลับมารุนแรงกว่าเดิม หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ฉันคิดถึงเช้าอีกวันหนึ่ง เช้าที่ฉันพยายามลืม ตอนนั้น ท้องฟ้ามีสีเดียวกัน อากาศนิ่ง เหมือนโลกหยุดหายใจ ฉันยังจำความรู้สึกในมือได้ เย็น สั่น เหมือนเช้านี้ไม่มีผิด ความคิดถูกตัดขาด เมื่อได้ยินเสียงลากบางอย่าง ช้า หนัก มันเคลื่อนผ่านหน้าประตู เสียงนั้นไม่เร่ง ไม่ลังเล เหมือนรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้ เหงื่อไหลลงตามหลัง ทั้งที่อากาศหนาว ฉันมองหาทางหนี หน้าต่างถูกปิดตาย ผ้าม่านไม่ขยับ แสงแดดด้านนอกเริ่มจางลง ทั้งที่ยังเป็นเช้า เงาในห้องยาวขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ เสียงลากหยุดตรงหน้าประตู มีลมหายใจอีกจังหวะหนึ่ง ไม่ใช่ของฉัน มันดัง ชัด ใกล้ ฉันเอามือปิดปากตัวเอง ฟันกระทบกันเบาๆ กลิ่นนั้นกลับมาอีกครั้ง แรงกว่าเดิม ความทรงจำในหัวเริ่มแตกกระจาย ฉันเห็นภาพตัวเองในอดีต ยืนอยู่ตรงทางเดินแคบ ไฟกระพริบ เสียงเตือนดังไม่สม่ำเสมอ เช้าวันนั้น ฉันได้ยินเสียงแบบเดียวกัน เสียงที่ไม่มีที่มา เสียงที่ทำให้ใครบางคนไม่กลับมาอีก ประตูตรงหน้าฉันเริ่มสั่น เบา สม่ำเสมอ ไม่ใช่การเคาะ เหมือนมีบางอย่างพิงอยู่ แรงกดทับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม้ส่งเสียงคราง เหมือนจะรับไม่ไหว ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนผ่านฝ่าเท้า พื้นเย็นจนชา ภาพสะท้อนบนกระจกเปลี่ยนไป เงาของฉันไม่ตรงกับการเคลื่อนไหว มันช้ากว่า หนักกว่า ฉันไม่กล้าหันกลับไปมอง เสียงหายใจด้านหลังดังขึ้น ลมหายใจนั้น อุ่น ชื้น ขนที่ต้นคอลุกชัน ร่างกายแข็งค้าง เช้าวันนั้นในอดีต ฉันก็ยืนอยู่แบบนี้ ไม่ขยับ ไม่ส่งเสียง เพราะฉันคิดว่าความเงียบจะช่วยได้ แต่ความเงียบไม่เคยช่วยใคร เสียงไม้แตกดังขึ้นใกล้ตัว ประตูเริ่มแยกออกจากกรอบ แสงจากด้านนอกไม่ใช่สีขาว มันหม่น ขุ่น เหมือนหมอกหนา ฉันรับรู้ได้ถึงการเคลื่อนไหว ช้า ตั้งใจ ทุกจังหวะเหมือนถูกคำนวณมาแล้ว สมองสั่งให้วิ่ง แต่ขาไม่ตอบสนอง มือเย็นจนไร้ความรู้สึก เสียงกระซิบดังขึ้น ต่ำ แตกพร่า ฉันฟังไม่ออก แต่เข้าใจความหมาย มันเรียกชื่อฉัน ชื่อที่ไม่มีใครใช้เรียกมานาน ชื่อที่เหลืออยู่แค่ในความทรงจำ ความจริงบางอย่างเริ่มชัดเจน เช้านี้ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ มันคือการกลับมา ของสิ่งที่ฉันทิ้งไว้ เสียงประตูแอร์ตกออก ช้า ไม่รีบ ลอมาหายใจร้อนรดต้นคอ กลิ่นนั้นปกคลุมทุกอย่าง หัวใจเต้นจนเหมือนจะระเบิด แสงสุดท้ายในห้องดับลง เช้าวันนี้เริ่มเหมือนเช้าวันนั้นทุกประการ และฉันรู้ดีว่ามันยังไม่จบตรงนี้ ได้เลยครับนี่คือตอนจบของเรื่องที่จะจบอย่างนุ่มนวลแต่ยังคงความตึงเครียดและสะท้อนอารมณ์ได้ลึกซึ้ง ฉันยืนนิ่ง รับรู้ถึงความเงียบหลังจากลอมาหายใจร้อนนั้น ทุกอย่างค่อยๆ เงียบสงัด เหมือนโลกหายใจออกพร้อมกัน ความมืดเริ่มจางลง แสงอ่อนๆจากหน้าต่างส่องเข้ามา ไม่รุนแรง แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ฉันค่อยๆหมุนตัว มองไปรอบห้อง ประตูปิดสนิท ไม่มีรอยแตก ไม่มีเงาเคลื่อนไหว กลิ่นนั้นยังคงอ่อนจางอยู่ แต่ไม่ทำให้ใจสั่นอีกต่อไป หัวใจฉันเริ่มสงบ ความคิดเริ่มชัดเจน ฉันเข้าใจแล้ว เช้าวันนี้ไม่ใช่การลงโทษ ไม่ใช่ความโชคร้าย แต่มันคือการเตือน ให้ฉันหันกลับมามองตัวเอง อดีตไม่สามารถทำร้ายเราได้ ถ้าเราเรียนรู้จากมัน ฉันนั่งลงบนพื้น เอามือกุมหน้า และหายใจเข้าลึกๆ แสงแดดอ่อนละมุนเริ่มสาดเข้ามาเต็มห้อง เช้าวันนี้เปลี่ยนชีวิตฉันจริงๆ แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะฉันเริ่มเข้าใจตัวเอง และเลือกเดินต่อไป ฉันยิ้มเบาๆ พร้อมกับความรู้สึกอบอุ่นในอก โลกกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และฉันก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า เช้าวันนั้น เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล